ส่งความสุขกันต่อครับกับศิลปินผู้นำทีมงาน ในนามของหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับนี่คือนกพงศกร ฝากไปหน่องแฟนๆครับ
เบิ่งจากฝั่งฟ้า กำปลายทางสาย กินหอดตอนวานแฟนอายอยู่บ้านนา ผ่านนี้เจ้า คือสินั่งน้องน้ำตา ยามเมื่อใดฟ้า ห้องหวนขึ้นทางโม นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเฮาเปลี่ยนทาง น้ำตาที่ไหลปวดหัวใจยังอยู่กับนาง อยากแต่เจ้า นั้นเป็นไป นั้นลายตางอายเอิ้นสั่งนางมาขับป่าอย่าลืมอาย หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสวัสดีพี่น้องครับอำเภอกูแก้วทุกหลายหลายทุกคนครับและแฟนๆที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอกูแก้วนะครับแฟนๆทั่วประเทศที่กำลังชมไลฟ์สดในตอนนี้นะครับ
ค่ะ เธอจับมือสองคนยี่สิบบาทค่ะ
ครับ พี่น้องหกพันคนครับ
ถือคนละสิบ
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องขอบคุณเข้ามาความเมตตาจากแฟนๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณบัตรทุกๆใบหัวใจทุกดวงครับที่พี่น้องเมตตาหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับกดลิงก์ที่ปักหมุดตรงนี้เลยครับบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเข้ามาในกลุ่มปิดตอนนี้ สามพัน กว่าคนในกลุ่มปิดครับกราบขอบพระคุณมากๆ
ป้าดขอบคุณพี่คุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับพี่น้องครับ คือสิสี่พันอยู่หรอกมือนี้
แมนค่ะ
แมนทยอยเรื่อยๆครับ
เห็นพี่น้องไม่ให้กำลังใจย่างหล่นหลามเลยนะเวทีครับวันนี้สุดยอดลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นอ้อมกอดสาลิกา
แมนครับ
ค่ะ
สอดแก่งจางปางมือนี้เตยอุตลุดเลย
อุตลุด
แมนค่ะ
นะครับผมขอบคุณหลายๆ
เพราะว่า ไม่ใช่คือว่าเตยถูตะลุดมันจีขอรับบันได
<laughs>
โอแมน
แล้วก็ขอบคุณความเมตตาจากพี่น้องชาวกูแก้วครับพี่น้อง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุดรธานีมือนี้งานสถาปนานะครับผมอำเภอกู่แก้วขอบคุณท่านนายอำเภอครับผู้หลักผู้ใหญ่คณะกรรมการการจัดงานครับที่ให้โอกาสลูกหลานทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้มาร่วมสมโภชในงานอันยิ่งใหญ่ในวันนี้เงิน